มีกรณีของ
ครับ
หมอบุญวนาสิน
อือหือ
ธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ป
ครับ
แอบเสียดายแทน
อือหืออือหือ
ก็วันนี้หุ้นจริงๆช่วงเปิดตลาดนี่ก็ร่วงไปน่าจะเกือบติดฟลอร์เลยนะฮะขณะนี้ก็ดีดกลับขึ้นมาประมาณสัก 12% กว่า
ครับ
ๆวันพรุ่งนี้
อือหือ
เราค่อยมาลงลึกในส่วนของรายละเอียดละกัน
อ่ามากระเทาะ
เนื่องจากผมกับพี่สุภชัยนี้ยังมีประชุมสำคัญอีก 2-3 ประชุมวันนี้
อือหือ
นะ แต่ท่านผู้ชมคงจะได้รับรู้รับทราบข่าวกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะฮะเราไม่ใช่เอาเรื่องภารกิจส่วนตัวหรือภารกิจในหน้าที่การงานมา บอกว่ามันมีความสำคัญมากกว่าการนำเสนอข่าวนี้ให้กับทุกท่านแต่ก็ด้วยวันนี้เนี่ย
ครับ อือหือ
ข้อมูลที่ออกมามันยังเป็นลักษณะของการ ตั้งคำถาม
อ่าใช่ตั้งคำถามตั้งคำถาม
ถูกไหม เรื่องมันยังอนละเวงอนละหมานกันอยู่ฉะนั้นอย่าเพิ่งไปยุ่งกับหุ้นธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปท่านไหนมีหุ้นอยู่ลองพิจารณาต้นทุนท่านดูซิแต่ผมก็เชื่อว่าด้วย
อือหือ อืม อ่า ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้เนี่ย
อือหือ
ไม่มากก็น้อย
ครับ
มันจะกระทบต่อราคาหุ้นในระยะยาวอย่างแน่นอน
อืมอืม
ไม่มีดีหรอกพอมีเรื่องอย่างนี้แล้วนะ
อืมอืม อ่าใช่ใช่นะครับ
มันจะ
ครับ
เฮียมากเฮียน้อย
อือหือ
ด้วยความเคารพนะ
ครับ
ไม่ได้พูดคำหยาบจะเฮียมากหรือเฮียน้อยเท่านั้นเองแต่ไม่มีดีแน่นอน
นะฮะ อ่าฮะ อ่า อ่าอ่าอ่าไม่ดีดีแน่
เนี่ยแล้วมันก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเอาบริษัทที่เป็น listed company
อือหือ
จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์มีการระดมทุน
ครับ
กับสาธารณะมีการใช้เงินสถาบันการเงินใช้ instrument ใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางการเงิน ในตลาดหุ้น
อือหือ
เสร็จแล้วเอาเงินไปปล่อยกู้ ให้กับบริษัทส่วนตัว
อืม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 ส่วนตัวส่วนตัว
ซึ่งกรณีนี้เขาระบุถึง2บริษัทที่เกี่ยวข้องกับตระกูลวนาสิน
อือหือ
วนาสินเนี่ยก็คือตระกูลของหมอบุญวนาสินใช่ไหม
อ่าใช่
ผู้ยิ่งใหญ่ของธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ป
อ่า
ผู้ก่อตั้งผู้ถือหุ้นใหญ่
ครับ
อดีตผู้บริหาร เมื่อพอมันมีเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเนี่ย
อือหือ
เอ๊ะปล่อยกู้แล้วเงินมันเหมือนจะศูนย์ด้วยนะ
เออเออนะฮะ ครับ
มัน
อือหือ
ก็แปลกๆแล้วก็
อืม
ทางการข่าวของเราเนี่ย จริงๆมันก็เป็นรายงานมันไม่ใช่มันไม่มีรายงานข่าวมาแต่มันเป็นเหตุที่เกิดขึ้นแล้วนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เชื่อไหม หมอบุญวนาสินเนี่ย
อือหือ
ถูกแจ้งความนะ
หึ หมอบุญนี่นะ
เคยถูกแจ้งความเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
เราบังเอิญไปล่วงรู้มาแต่ไม่ได้นำเสนอเนื่องจาก
อือหือ
มันจะก่อให้เกิด ผลกระทบอย่างใหญ่หลวงเพราะระดับหมอบุญวนาสินถูกแจ้งความเรื่องอะไรทราบไหม
อืม ครับ เรื่อง
ผิดนัดชำระดอกเบี้ย
ผิดนัด
เงินกู้ที่ไปกู้นอกระบบมา
โอ้ผิดนัดชำระดอกเบี้ยนะ แค่ดอกเบี้ยผิดนัดนะ
นะ
อืมอืม
เราจะทิ้งประเด็นนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เพื่อให้ท่าน
ครับ
ได้ รับสัญญาณนะครับเรื่องนี้
อ่า ครับ
เฮียมากเฮียน้อย
อืม
ไม่มีดีแน่นอน
อืม อ่าอ่าครับ
ไม่มีดีแน่นอนนั้นอยู่ห่างๆเอาไว้
ครับอืมอืม อ่า
นะ
ครับ
ถ้า คิดว่าสิ่งที่เราพูดมันโคมลอย
อือฮึ
อาจจะคนที่เกี่ยวข้องทั้งทางตรงหรือทางอ้อม
ครับ
ถ้าจะให้ถึงขั้น ไปขอเอกสารจากตำรวจมาเปิดในรายการนี้
อือฮึ
ก็จะดำเนินการให้นะ
อือฮึ
แต่ต้องขออนุญาตจริงๆด้วยความเคารพต้องพูดเรื่องนี้สักหน่อย
อ่า
เพราะ มันมี อีกหลายเหตุการณ์มันมี อีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ นักลงทุนรายย่อยเนี่ยอาจจะไม่มีวันได้รู้
อืม
แล้วมันเป็นเรื่องของการเอาเปรียบ
อ่า
สาธารณะ
ครับ
นะ
อือฮึ
ถ้าจะให้ถึงขั้นนั้นเดี๋ยวจะไปขอ หนังสือจากตำรวจมาเปิดให้
อือฮึ
โอเค
ครับ
ตามนั้น